ลำละสามโลเนี่ย นะลำข้างในใหญ่ไหม อ่าใหญ่อ้าวตีว่าสามโลอ่ะ ได้เท่าไหร่ ยี่สองก็คือยี่แปดตันถูกไหม เนี่ย แล้วเราจะมาห่วงอะไร เขาให้ยัดร่องเดียวข้างเดียวก็ไม่ยอม กลัวจะตกห่างกลัวจะซ่อมจะว่าเอา นะผู้จัดการวิษณุเปี่ยมเพชรบอกฝากให้พูดให้ด้วยเพราะวันนี้ท่านติดประชุม บอกพนักงานจะห่วงอะไรบอกให้ยัดข้างเดียวยังไม่ยอมเลยอ่ะ ใช่ไหม ยอมรับใช่ไหม ห่วงมันขี้เกียจซ่อมใช่ไหมเออมันไม่ใช่หรอก นะถ้าพันอ้อยเราดีต้องซ่อมไหมล่ะ เออก็ไม่ต้องซ่อมอ่ะแล้วพันอ้อยเราก็ดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราจะกลัวอะไร อาจารย์แขกก็บอกแล้วว่าใส่มากได้น้อย แต่พอใส่น้อยแล้วได้มากอ่ะ จริงเปล่า เออก็เนี่ยก็เป็นการยืนยันให้เราไปเห็นคือถ้าเราบอกว่าเราได้แต่ฟัง ไม่ได้เห็น ก็ยังคาใจอยู่ใช่ไหม ผมนึกบอกไอ้กิจกรรมพาเดินดูแปลงอ้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ฟังมา คิดตาม ไปดูด้วย ก็เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือไปลองทำดู ทำดูนะครับกลับไปเนี่ยแต่ละคนผมก็เชื่อว่าไฟท่วมตัวเหมือนเก่า นะไฟท่วมตัวอยากทำ ก็ลองไปทำดูได้นะครับ นะครับถ้าไม่มีเครื่องปลูก เป็นต้นกล้าก็แนะนำว่าเอาเครื่องปลูกไฮสปีดชักล่อง พร้อมใส่ปุ๋ยไปด้วย นะแต่ใบกบกับลูกกลิ้งล้อหลังเอาออก นะแต่ต้องชำต้นกล้าก่อนนะ ต้นกล้าก็ใช้ถาดเพาะนะอย่างข้างหลังของอาจารย์แขก นะครับถ้าใครไม่มีก็สั่งเฮียยุทธได้ถาดละแค่ร้อยกว่าบาท นะครับสี่สิบห้าวันแล้วก็เอามาปลูก นะระยะเมตรยี่สิบก็ได้พอเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าเมตรยี่สิบมันอาจารย์แขกบอกได้จากอาจารย์กิโดมากี่ลำหกลำนี่ปลูกได้กี่ไร่แล้วเนี่ย สี่สิบไร่แล้วเราไม่จำเป็นเลยต้องเอามาเป็นแบบแหนบแอ่นเลย เห็นไหมไม่จำเป็นครับดังนั้นสิ่งที่อาจารย์แขกบอกหมดแล้วพวกเราเนี่ยบอกให้เรารู้หมดแล้วว่าจริงๆอาจารย์กิโดให้มาก็ไม่ได้ให้มาจนแอบแอ่นเหมือนกัน ให้มาแค่ห้าลำสามลำสี่ลำแต่ก็เอามาขยายทดลอง กับดินของเราเอง ทำไมท่านไม่ให้มาเยอะเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าพันอ้อยบางเบอร์มันก็เลือกกลุ่มดินเหมือนกัน ใช่ไหมเราก็บอกแล้วมันเลือกกลุ่มดินนะดังนั้นถ้ามันเลือกกลุ่มดินเนี่ยเอามาเยอะมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ เหนื่อยฟรี ถูกไหมครับแต่ถ้าอันไหนเราเอาไปทำในกลุ่มดินบ้านเราเฮ้ยมันได้ สามปีเนี่ยก็หมายความว่าอะไรเห็นตอสามหรือยัง ได้เห็นตอสามแล้วใช่ไหมตัดสินใจได้ไหมว่าจะขยายหรือไม่ขยาย ถูกไหมเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราสามารถขยายได้หรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ พี่แขกบอกมาแล้ววิธีการ นะครับและถ้าดีขยายต่อถ้าไม่ดีก็จบแค่สามปีพอ ถูกไหมครับอันนี้เป็นแนวทางนะของนักเรียนทุกคนอยากให้เดินแนวทางอย่างนี้อย่าทำแบบใจร้อน นะเท่าแก่ทำเศรษฐีทำอะไรเงี้ยอย่าไปทำแบบนั้น นะครับมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับกระเป๋าตังค์เราเท่าไหร่ ก็ไปลองปลูก เพาะชำใส่ต้นถุงใส่ถุงก็ได้ใส่ต้นกล้าก็เออใส่ถาดเพาะก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เครื่องแล้วยังไม่มีเครื่องปลูกอย่างอาจารย์แขกก็แนะนำอย่างที่บอกใช้เครื่องปลูกไฮสปีด ที่เรามีอยู่แต่เอาไอ้ชุดล้อกลบเอาออกก็คือมันก็จะใส่ปุ๋ยรองพื้นให้แล้วก็ชักร่องให้ ถูกไหมครับแล้วก็เอาไม้ตลับเมตรทำเป็นไม้ไผ่ก็ได้ เมื่อก่อนพี่จันแดงจำได้ใช่ไหมเราใช้เชือกใช่ไหม เมื่อก่อนเราใช้เชือกไม่ใช่เหรอใช้เชือกมัดเป็นปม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 เชือกยาวๆเลย แล้วก็ดึงขึงที่เดียวเป็นปมแล้วก็ให้ทุกคนวางตรงปมตรงนั้นเนี่ย ถูกป่ะจำได้ที่ลองทำที่หนองตะลามก็เอาเชือกเชือกพลาสติกนี่แหละแล้วก็มัดเป็นปมเป็นเส้นเลยนะแล้วก็ต้นกล้าก็วางไอ้ตรงปมที่เรามัดเป็นระยะเอาไว้แล้วก็เวลาย้ายแถวก็ยาวทั้งเส้นมันก็จะเร็วเห็นไหมเทคนิคไหม อ่านี่เทคนิคจากประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เมื่อก่อนเราทำกันมาเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้ว พอเราชักร่องแล้ว เราก็เอาต้นกล้าวางแล้วก็ใช้จอบกลบ แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยถ้าไม่มีเครื่องมือใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วเราก็รีบให้น้ำหยด เพราะบอกก่อนว่าปลูกต้นกล้าต้องมีน้ำหยดตามตูดเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวดินมันจะแห้งเกินไป ก่อนจะเอาต้นกล้าไปปลูกแนะนำว่าลดน้ำตอนเช้ามืด ถูกไหมพี่พาเอาน้ำลดก่อนเนาะสมัยก่อนเราไม่ได้ลดเป็นไงผง หลุดกันหมดเลยพอดึงออกมานี่เป็นหลุดลากเลิกหลุดหมดนะต้องแนะนำว่าเอาน้ำลดให้ชุ่มก่อน แล้วพอสายๆปุ๊บมันจะดูดน้ำเข้าไปอยู่ในนั้นมันจะเป็นก้อน แล้วเราค่อยดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะไม่หลุดถุงแล้วเราค่อยเอาไปปลูกนะครับอันนี้ก็แนะนำเสริมนะครับในเรื่องของการที่บางคนอยากไปปลูกต้นกล้า ครับนะแนะนำว่าคนไหนอยากจะกลับไปปลูกต้นกล้าเห็นเมตรยี่สิบชักฟิตและอยากทำผมรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องกลับไปอยากจะทำกัน นะเออผมก็เลยต้องบอกแนวไว้ก่อนเดี๋ยวจะพลาด ถูกไหมเดี๋ยวเราจะพลาดดังนั้นถ้าเราไม่อยากให้พลาดทำอย่างที่ผมบอกนี่แหละนะ นะเอ็มเอ่อตัวเครื่องปลูก high speed นะชักร่องเลยใส่ปุ๋ยรองพื้นให้เรียบร้อยในเครื่องปลูกนั่นแหละ นะครับอ่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาใส่ปุ๋ยก้นหลุม นะครับแล้วก็เอาเชือกมัดเป็นระยะระยะระยะ แล้วก็ขึงทีละเส้นนะครับแล้วก็ปลูกตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะสำหรับคนอยากจะไปทำอ้อยหลุมก็แนะนำว่าอย่างนั้นก็คือวิธีการง่ายๆ นะครับส่วนวันนี้ก็เหลือสุดท้ายก็เลยผมจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าปสองเราถือว่าปหนึ่งพูดไปเยอะแล้วก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ทุกคนเป็นเป้าหมายเหมือนเดิมสามเหลี่ยมแห่งความสำเร็จ อ้าวมีอะไรบ้าง เราทำอ้อยเราหวังอะไร กำไร กำไรสูงสุดใช่ไหมครับ เหมือนเดิมอ้าวสามเหลี่ยมแห่งความสำเร็จทวนหน่อยมีอะไรครับ นักเรียนมีอะไรบ้าง อย่าบอกว่าลืมนะ ฮะ อะไรอ่ะ เอาแล้วตายแล้วกลับไปเรียนปหนึ่งใหม่ อาจารย์แชมป์ตกหมดเลยวะ ลืมหมดแล้วเหรอ สามเหลี่ยมแห่งความสำเร็จของเราที่อาจารย์กิโดให้มาตัวแรกคืออะไร timing ใช่ไหม เออ timing คือ จังหวะเวลาเออ ตัวสองเพื่อกำไรสูงสุดก็คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังบวกกับปัจจัยที่อ้อยต้องการมีห้าอย่างมีอะไรบ้าง ห้าอย่างที่อ้อยต้องการมีอะไรครับ ห้าอย่างที่อ้อยต้องการมีอะไรครับ ดิน น้ำ ปุ๋ยธาตุอาหารอ้าวธาตุอาหาร อุณหภูมิ แสงแดด กับอีกห้าขั้นตอนในการทำงานมีอะไรบ้างครับ ห้าขั้นตอนในการทำงานมีอะไรครับ นี่กำลังสอบอยู่นะเนี่ย อะไรครับลมผลครับลมผลอยู่ไหนช่วยหน่อยเร็ว อะไรครับ ฮะ เออปรบมือให้หน่อย เก็บเกี่ยว แล้วอะไรอีก ห้า บำรุงตอหลังตัด หัวใจจะวาย คุณเห็นอะไรใน อ้อยของอาจารย์แขกบ้าง ไอ้เรื่องพวกนี้ มีครบทุกอย่างหรือยัง คุณเห็นดินเขาเป็นไง ดีไหม ผมว่าแย่นะ น้ำเป็นไง ดีธาตุอาหารเป็นไง อุณหภูมิแสงแดดไม่ต้องพูดถึงมีเหมือนกัน มาดูวิธีการเตรียมดินเขาเป็นไง ดีปลูกเขา ดีปุ๋ยบำรุงเขา ดีแล้วอย่างอื่นล่ะเก็บเกี่ยวเขา ใช้ได้ บำรุงตอหลังตัด มีอะไรไม่ดีบ้าง แล้วเราล่ะ นี่ไงเป็นสิ่งที่ผมจะพยายามย้อนให้เรากลับมาเห็นตัวเราเอง ไม่ต้องไปบอกใครว่าเราดีหรือไม่ดี ถูกไหมให้ผมให้ผมบอกมาทำไมว่าดีหรือไม่ดีดูเราดูตัวเราเองเลยว่าที่อาจารย์แขกทุกวันนี้เราดูเนี่ยปัจจัยที่อ้อยต้องการคือครบ กระบวนการห้าขั้นตอนครบ ดีทุกอย่าง ถูกไหม แล้วดูอาจารย์แขกจะได้กำไรสูงสุดไหม คุณคิดว่าอาจารย์แขกจะได้กำไรสูงสุดไหม เริ่มต้นจากอาจารย์แขกปลูกอ้อยแค่ไม่กี่ไร่มีรถไถเพลาเดียวคันเดียว ที่ผมมาสอนอาจารย์แขกณวันนั้น จนถึงวันนี้มีรถไถสิบห้าคัน ที่จากแค่ไม่กี่ไร่ตอนนี้ห้าหกร้อยไร่ มันคือความมั่นคงใช่ไหม ดังนั้นขอให้เรามั่นใจครับว่าขบวนการนี้ มันไม่ต้องมานั่งพิสูจน์แล้วอาจารย์แขกกับพวกเราทำกันมาเป็นยี่สิบปีแล้ว นะครับดังนั้นขอให้พวกเราเนี่ย มั่นใจครับทุ่มเทครับเดินให้ตรงอย่าแวะอย่าเลี้ยวอย่าผสมผสาน มีวิธีการอะไรที่แนะนำไปให้ทำทำแบบนั้นเพราะอาจารย์อย่างอื่นนะอาจารย์ก็ โดนมาหมดแล้วเหมือนกัน ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำ นะครับขอให้เรามั่นใจนะครับแล้วเราก็จะไปสู่กำไรสูงสุดเหมือนท่านอาจารย์แขกเหมือนกัน อ่ะสุดท้ายมีคำถามไหมครับผมสรุปไว้ให้แค่นี้วันนี้ โห มึนตึบเหมือนกันเนี่ยปหนึ่ง โหมันยิ่งกว่าเรียนอีกอะ มันทำมายี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ตอนนั้นน่ะ
โอ้โหอาจารย์มันเสื่อมไปได้ด้วยนะ ต้องลงของกันทุกปีไหมเนี่ยอย่างนี้แสดงว่าต้องลงของทุกปีใช่ไหม ต้องเอาใหม่ทุกปีใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวต้องมาลงกระหม่อมใหม่นะ เอออ่ะงั้นเดี๋ยวบอกบอกบอกผู้จัดการวิษณุให้ครับ นะว่าโอ้พนักงานเขาสารภาพมาแล้วว่ามันเสื่อม ต้องลงของใหม่ นะเพราะไม่ได้เรียนป หนึ่งด้วยใช่ไหมพี่พา อ่ะเห็นไหมคุณอย่าคิดว่าเขาทำกระบวนการห้าขั้นตอนมายี่สิบกว่าปี แต่ถ้าเนื้อหาไม่ได้เอามารวบรวมให้เห็นหรือได้เรียนเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ได้แต่ทำ แต่จับ ขบวนการไม่ได้ แต่พวกเราเป็นนักเรียนเราอยู่ในห้องเรียนเราได้จับขบวนการตั้งแต่ในห้องเรียนก็คือเหมือนกับว่าอีกคนหนึ่งได้เรียนทางด้าน ทฤษฎีและปฏิบัติแต่อีกคนเรียนแต่ปฏิบัติอย่างเดียวไม่ได้เรียนทฤษฎี ถูกไหมอันนี้คือเห็นความชัดเจนเลยเห็นไหมตอบไม่ได้เลยกูไปไม่เป็นเลย แต่อีกคนหนึ่งทั้งทฤษฎีและปฏิบัติมันแน่นกว่า เห็นไหมครับดังนั้นการเรียนในห้องเรียนสำคัญไหม อย่าแต่เอาปฏิบัติอย่างเดียวครับ บ้านเราเกษตรกรชอบปฏิบัติอย่างเดียว เห็นไหมพอปฏิบัติอย่างเดียวปุ๊บไอ้ตรงนี้ไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลย นะตอบไม่ได้เลยนะครับดังนั้นวันนี้โอเคละเรา ได้ทั้งหมดแล้ว ขบวนการที่คุณกิโดให้มาก็คือ ห้าขั้นตอนเตรียมดินปลูกพรวนบำรุงเก็บเกี่ยวแล้วก็บำรุงอ้อยตอนหลังตัด ปัจจัยที่อ้อยต้องการห้าอย่างเหมือนกันครับดินน้ำปุ๋ยธาตุอาหารอุณหภูมิแสงแดดบวกกับอีกสามอย่างก็คือจังหวะเวลาคุณภาพมาตรฐานเพื่อกำไรสูงสุดของเรานั่นเอง โอเคไหมครับสรุปงี้ง่ายไหม อ่ะโอเคขอบคุณมากครับอย่างนั้นก็ผมถ้าไม่มีคำถามก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยว เอ่ออาจารย์กิวโดจะแจก มอบเป็นคนมอบ ประกาศนียบัตร